งเรียน ทุกคนคิดว่าวิญญาณของพลอยคงได้รับความยุติธรรม และไปสู่สุคติแล้ว แต่ยังมีนักเรียนบางคนสาบานว่า ถึงศาลจะถูกย้ายไปแล้ว แต่ทุกคืนวันพระ ตรงที่ศาลเคยตั้งอยู่ ยังคงมีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆลอยออกมา และบางครั้ง ตอนที่เดินผ่านตึกเรียนเก่าตอนดึกๆ นักเรียนบางคนยังได้ยินเสียงหัวเราะ เบาๆดังลอดออกมาจากที่ว่างเปล่า ขอบใจนะ หลังจากศาลพระภูมิถูกย้ายออกไป โรงเรียนก็กลับสู่ความปกติ หรืออย่างน้อย ทุกคนก็คิดว่าเป็นแบบนั้น ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของพลอยอีกต่อไป อาจารย์และนักเรียนพยายามลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สำหรับบอย เขารู้ดีว่ามันยังไม่จบ บอยเริ่มมีอาการแปลกๆตั้งแต่วันที่ศาลถูกถอนออก เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังเสมอ แต่เมื่อหันไปก็ไม่พบอะไร ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างเบาๆ